สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ลูกสาวแล้วนะคะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ FC สาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ ไม่ได้หายไปไหนเด้อมาแล้วจ้า ไม่ใช่หรอกมัน บ้านฮักต่างแดนมีกิจกรรมดีๆอีกแล้วแม่หนึ่งต้องออกมาแถลงไขอีกแล้ว ต้องมาแถลงไขแล้วค่ะ พ่อพ่อแม่แม่บางท่านอาจจะ ได้ฟังได้อะไรแล้วเนาะคลิปของ น้องโชคผู้บ่าวมักหมอลำเนาะ ว่าบ้านฮักต่างแดนเราแม่หนึ่งทำมีกิจกรรมดีๆอะไรวันนี้ก็ แม่หนึ่งก็จะมา จะบอกกล่าวอีกรอบนึงนะคะอีกรอบหนึ่งก็คือ ในวันที่5ตุลานะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงนะคะวงใหญ่เต็มวงเนาะ ไปทำการแสดงที่นวนครนะคะนวนครนะ แล้วทีนี้ก็ ทำไมแม่หนึ่ง ถึงจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพราะว่าคุยกันไม่นานแล้วค่ะคุยกันไม่นานแล้วเนาะ คุยกับทีมงานบ้านฮักไว้นานแล้ว ว่าอะไรยังไงดีปรึกษากันว่าแม่หนึ่งจะทำแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้จักกับอาบังด้วยเนาะแล้วก็น้องโชค คือเพิ่นไปซื้อทานประจำนะคะน้องโชคไปซื้อทานประจำเนาะหลังเลิกงานอะไรอย่างนี้ก็เลย น้องโชคว่าอร่อยนะเพิ่นให้เยอะอะไรอย่างเงี้ยโอเคแม่หนึ่งเลยคิดไอเดียขึ้นมา ไอเดียอะไรล่ะคะ ก็เลยคุยกับอาบังว่าอะไรยังไงงบอะไรเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เอากี่ก้อนกี่อะไรอย่างเงี้ย คือทีแรกแม่หนึ่งตั้งไว้200ก้อน200ก้อนคิดไปคิดมามันจะไม่พอเนาะอันนี้ไม่ใช่อะไรใช่ไหม200ก้อนนี่คือโรตีค่ะโรตีนะคะโรตีนะ คือตั้งไป200ก้อนคิดมันไม่พออะอะไรอย่างเงี้ยถามแล้วก็ถามอาบังว่าอาบัง ทำทันไหมอะไรอย่างเงี้ยถามเลยถามนะคะก่อนที่จะ อนุมัตินะก่อนที่เราจะอนุมัติกันเนาะ โอ้ทันเพื่อนว่าทันอยู่แล้วครับทันอยู่แล้วครับแม่หนึ่งทันอยู่แล้วอาบังเขาบอกอย่างนี้มา ก็เลยทีแรกจองก่อน200ก้อนนะ200ก้อนพอสักพัก อีก2อาทิตย์จะมา250ได้อาบังทันไหมทันไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามราคาเช็คราคาเรียบร้อยว่าโอเค อาบังทันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็พูดมาอย่างเงี้ยเนาะก็เลยถามว่า ทุกอย่างคือทำไส้อะไรมั่งได้อะไรมั่งอะไรยังไงมั่งเพื่อนก็เลยบอกว่าใส่ได้ทุกไส้เลยครับไส้ช็อกโกแลตใส่กล้วยใส่อะไรคือใส่ได้หมดนะคะหมดที่มีช้อปปิ้งที่มีที่อยู่ ที่ร้านเหมือนช็อปใส่ได้หมดแต่เราก็ได้คุยกันแล้วเราจะไม่เอาไข่นะคะเพราะว่า สาวน้อย จะไม่ให้เอาไข่เข้าหลังเวทีเนาะไม่ให้ก่อนแสดงอะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่ให้ทานไข่กันเนาะหลังเวทีกันเนาะก็เลยเราไม่เอาไข่แต่อย่างอื่นเราเอาหมดนะคะเราเอาหมดเนาะเราเอาหมด คือเราเอาหมดทุกอย่างนะคะ แล้วเพื่อนบอกว่า ทุกมีเยอะจะช็อกโกแลตจะอะไรหลายๆอย่างวานิลาหรือครีมอะไรเนี้ยคือจัดได้เต็มที่ค่ะจัดได้เต็มที่โอเคงั้นเราก็ตกลงกันค่ะต้องไปดูนะคะว่าจะเป็นอะไรยังไงเนาะ พอ คุยกันเรียบร้อยจนมาเมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว250ไม่พออีกแล้ว250ไม่พอ300ก้อนค่ะ อันนี้คือทำ300เพราะว่ารู้สึกแดนเซอร์นักดนตรีอะไรจะเยอะ เนาะ นางเอกหมอลำนักแสดงอะไรก็จะเยอะนักร้องอะไรจะเยอะก็เลยเอา300ก้อนเลยดีที่สุด ถามว่าบางร้อยโอเคไหม300ก้อนทำได้ไหมอะไรได้ไหมบางได้ครับทันแล้วทีนี้คือ โอเคทำทัน ฟันธงเลยค่ะ300ก้อน วันที่5ตุลา300ก้อนค่ะ โรตี300ก้อนเลี้ยงทั้งวงนะคะเลี้ยงทั้งวงทั้งนักแสดงนักดนตรีแดนเซอร์คอนวอยเลี้ยงหมดทุกคนค่ะ300ก้อนนะคะอย่าลืมไปชิมนะคะอย่าลืมไปชิมกันด้วยจ้ะเด้อฝากด้วยนะคะนี่แหละค่ะกิจกรรมดีๆก็คือแต่ว่าที่ก็น้องโชคก็จะไปพร้อมนะคะคือเราจะไปจัดเตรียมให้พร้อมก็จะเริ่มกันประมาณ 4-5 โมงเย็นนะคะ ช่วงที่แบบว่า เหมือนจะ check sound หรือว่า กำลังจะ check sound ช่วงแต่งหน้าประมาณนี้คือเอาตอนที่ว่า ทุกคนรวมตัวกันอยู่หลังเวทีกันหมดนะคะนั่นแหละค่ะคือเราทำแจกคือ กระจายค่ะแจกกระจายเนาะ เพราะที่ทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาไม่ใช่อะไรนะคะคือเราก็จะมีกิจกรรมเรื่อยๆของบ้านฮักต่างแดนอยู่แล้วเนาะ ก็อย่างเช่นเนี่ยเดี๋ยววันศุกร์นี้วันศุกร์จะถึงนี้นะคะเวลา 1 ทุ่มของเวลาเมืองไทยนะแม่หนึ่งก็จะขึ้นไลฟ์สดแจกบัตรกลุ่มปิดนะคะวันที่ 21 กันยายนนี้ด้วยนะอย่าลืมเข้าไปรับชมรับฟังกันด้วยอย่าลืมเข้าไปเล่นเกมสนุกสนานถึงเราไม่ได้แจกเยอะ มากมายอะไรแต่เราทำ ตลอดของเราอยู่แล้วนะเปิดวงปิดวงเราแจกกันตลอดหรือว่าช่วงที่ มีกิจกรรมกลุ่มปิดที่ว่าดีๆที่มีอะไรดีๆโชว์ดีๆนะคะเราก็จะทำกันเนาะในบ้านฮักต่างแดนเราในนามบ้านฮักต่างแดนแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ที่เราทำกิจกรรมอันนี้ขึ้นมา เลี้ยงโรตีขึ้นมาคือ อยากเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพง แดนเซอร์คอนวอยนักดนตรีนักแสดงทุกคนให้กำลังใจกันเนาะให้กำลังใจให้กันสู้เริ่มต้นฤดูกาลใหม่ที่ดีเนาะ คือ เราทำ นี้ก็คือเพื่อลูกสาวเราด้วยเนาะ เราถ้าไม่มีองค์กร ไม่มีพ่อโจไม่มีซ้อนนุชไม่มีแม่สุภาพและหลาย ๆ ท่านนักดนตรีแดนเซอร์คอนวอยอะไรหลาย ๆ ท่านก็เราจะไม่รู้จักลูกสาวเราเนาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วโชว์แต่ละโชว์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ work จะไม่อลังการนะคะนี่ค่ะ เราต้องขอบคุณทุกคนองค์กรทุกคนค่ะแดนเซอร์คอนวอยนักดนตรีและหลาย ๆ คน ผู้บริหารหลาย ๆ ท่านเนาะที่แม่หนึ่งไม่ได้เอ่ยชื่อมาเนี่ยค่ะ เราทำด้วยความภูมิใจนะคะ คือรักและเอ็นดูลูกสาวฝากด้วยนะคะ บ้านฮักหลังเล็ก ๆ อีกหลังหนึ่งของลูกสาวเราเนาะบ้านฮักต่างแดนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคน บ้านหลังนี้ก็ ไม่มีแอดมินเยอะก็มีแค่น้องโชคคนเดียวนะคะ น้องโชคผู้บ่าวมักหมอลำคนเดียวเนาะน้องโชคของเราเนาะเป็นแอดมินให้แม่หนึ่งนะคะแอดมินให้ บ้านฮักหลังนี้นะคะ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นทีมงานของเมืองไทยมั่ง ต่างประเทศมั่งนะคะ ที่อยู่หลังบ้านด้วยกันนะที่อยู่ที่กัน ไม่เยอะแต่เรา ไม่เยอะแต่เราอบอุ่นค่ะ อุดมการณ์เดียวกันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ยังไงก็ ฝากพ่อพ่อแม่แม่เอ็นดู บ้านฮักต่างแดนหลังนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็นี่แหละค่ะ ก็คือมาแจ้งกันอย่างนี้ เพราะว่าน้องโชคก็เคยลงไปแล้วเนาะลงไปแล้วตอนนั้นคือลงพร้อมคลิปที่ไปถ่ายมาให้แล้วนะคะ อันนี้แม่หนึ่งก็เลยมาชี้แจงอีกรอบหนึ่งในนามของนายกบ้านฮักต่างแดนนะคะ ยังไงก็ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็ <laughs> มากดไลค์กดแชร์ให้แม่หนึ่งกดติดตามแม่หนึ่งนะคะ ก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรง นะคะ อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ แล้วก็อย่าลืมนะคะวันที่ 11 นี้ วันที่ 19 ก่อนมันไม่ใช่วันที่ 19 วันที่ 20 ก่อนค่ะ ไลฟ์สดบัตรกลุ่มปิดจากแม่หนึ่งนะคะ1 ทุ่มตรงนะคะ1 ทุ่มตรงนะคะ เรา1 ทุ่มตรงนะคะ เจอกันค่ะ แล้วก็ เจอกันอีกทีวันที่ 21 วันเปิดวงโชว์อลังการแน่นอนค่ะ เราต้องรอติดตามนะคะว่ามีโชว์อะไรใหม่ๆเนาะงานคลิปนี้ต้องขอบคุณพ่อแม่ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ